สวัสดีครับ ฝากกดช่อง นิคมคัดไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 8:07 น.หลวงตาจะเดิน ออกจาก ค่ายเรา702จะถึงสามแยกไปทางอำเภอพร้าว มุ่งหน้าสายประการประมาณอีก43 กิโล ฝาก FC ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอญาติธรรมทุกท่านที่กดติดตามดูขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องนิคมคัดไว้ มีหลายช่องมีตั้มดำซิ่งมีเบาถินถิ่นภูไทย กล้องสุริยาแต่ มีสองช่องมันจะเดิน มีเต็ดตั้มกับผมช่องนิคมคัดไว้
ตอนนี้ดูถ้าถูกต้องตรงข้างใน เดินมาเชียงดาวอ่ะ รถกระบะ คนในเราจะไปก็ แต่ฮักกูไม่อยู่ไหมนะ โอ้ ไปบอกมันแต่ฮักกูไม่อยู่ไหมนะ ดูรถเขาใช่ไหม
เลขทะเบียนยังบอกไม่เหรอ เลขทะเบียนยังลบกันสุดท้าย
สุดท้ายกันสุดท้ายเกิดแล้วเกิดแล้ว
<laughs>
ฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนี้เขา
อ๋อ หลวงตาจะพักเข้าห้องน้ำที่ กรมทางหลวงเชียงดาวเนาะ บ้านอย่างปิงโค้งนะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนพี่ ตาเข้าห้องน้ำก่อน
หลวงตาจะเข้าห้องน้ำที่ กรมทางหลวงเชียงดาวเนาะ กรมหมวดทางหลวงเชียงดาว เขตทางหลวงเชียงใหม่ที่3
เข้าห้องน้ำที่หมวดทางหลวง เชียงดาว ทางหลวงเชียงใหม่ที่3
ห้องน้ำอยู่ฝั่ง แต่ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมครับ ห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม
หลวงตาจะเข้าห้องน้ำอยู่ครับที่ กรมทางหลวงเชียงดาวเนาะ จังหวัดเชียงใหม่เดินทางออกจาก ค่ายรถ 7,200 มาถึงที่นี่ 8:12 น.ครับผม ครับสวัสดีครับ ขอผมกดขอลงไลค์ก่อนนะครับผม ขอลงไลค์ขอกดไลค์กดแชร์ช่องนิคมคัดไว้ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับผม ผมเพิ่งทำ YouTube ได้3 วันเองขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย มาออกกำลังโดยหลวงตาบุญชื่นด้วย เดินทางออกกำลังด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณ ญาติธรรมทุกท่านครับผม